ภาพต่างๆเหล่านี้คงไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้น หรือต้องดำรงชีวิตท่ามกลางสิ่งแวดล้อมอันเลวร้ายเช่นนี้ สถานการณ์สิ่งแวดล้อมของประเทศไทยอยู่ในขั้นที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ทรัพยากรธรรมชาติที่เคยมีอยู่ลดลงอย่างน่าใจหาย วิกฤตการณ์ดังกล่าวได้สร้างบทเรียนที่ยากจะลบเลือน สร้างรอยบอบช้ำและคราบน้ำตาแห่งการสูญเสียมหาอุทกภัยครั้งรุนแรงที่สุดเป็นประวัติการณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หากเรายังนิ่งเฉย ปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไปวันแล้ววันเล่า โดยไม่ทำอะไร ไม่ช้าโลกใบนี้คงถึงกาลอวสาน แต่ก่อนนี้เคยพูดถึงสิ่งแวดล้อมขั้นประเทศ เดี๋ยวนี้ถึงขั้นโลก ก็เป็นความรับผิดชอบที่เรามี ความจริงต้องพูดถึงขั้นโลก เพราะประเทศไทยนี้ก็เติบโตขึ้นมา จะมีหน้ามีตาในโลกว่า เป็นประเทศที่มั่นคง เป็นประเทศที่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เราจึงต้องมีความรับผิดชอบในโลกมากขึ้น พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ประเทศไทยโชคดีที่มีพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกล และทรงห่วงใยในปัญหาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีความสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประสบนิกร ทรงเน้นย้ำให้ทุกคนถือเป็นหน้าที่ที่จะต้องร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหา ทั้งนี้ไม่ใช่เพื่อประเทศไทยเท่านั้น หากแต่เพื่อความอยู่รอดของทุกชีวิตบนโลกใบนี้ จากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานให้แก่คณะบุคคลต่างๆที่เข้าเฝ้าถวายพระพร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของวันสิ่งแวดล้อมไทย ซึ่งต่อมาคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้วันที่ สี่ ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสิ่งแวดล้อมไทย และยังเป็นวันอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านแห่งชาติ ซึ่งเป็นการแสดงถึงสัญลักษณ์ของการรวมพลังด้วยจิตอาสาของประชาชน ในการร่วมพิทักษ์รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้น้อมนำพระราชดำรัสและแนวพระราชดำริมาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกรัก และหวงแหนในการที่จะอนุรักษ์ และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมลงให้กลับมา คงอยู่อย่างสมบูรณ์และยั่งยืนตลอดไป ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา จึงได้จัดกิจกรรมภายใต้แนวคิด ร่วมทำเมืองไทยให้เขียวสดใส ถวายพ่อหลวง โดยมีแนวทางการดำเนินงาน แปด ยุทธการ ห้า เป้าหมาย หรือเมืองสวยน้ำใสไร้มลพิษ เพียงกินอยู่รู้คิด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อมุ่งสู่เมืองเขียวสดใส เมืองที่มีการเติบโตอย่างสมดุล ทั้งในด้านสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ภายใต้นโยบายการบริหารจัดการที่มีธรรมาภิบาล ส่งเสริมให้ประชาชนมีแนวคิด ทัศนคติ และความตระหนักในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม มีการบริการที่ได้มาตรฐานคุณภาพที่ดี มีระบบการจัดการเรื่องการเดินทางที่ดี และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีสัดส่วนของพื้นที่สีเขียวที่เพียงพอ มีคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน หัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนไปสู่เมืองสวยในฝันนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนร่วมกัน เริ่มต้นจากตัวเรา เปลี่ยนมุมมองและวิธีคิด ปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตเดิมๆเสียใหม่ แม้วันนี้โลกเปลี่ยนไป แต่ยังไม่สายเกินกว่าจะเปลี่ยนแปลง
มาร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นเมืองสวยน้ำใส ไร้มลพิษ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อถวายพ่อหลวงของเรานะคะ